อ่าหลังจากที่เราเรียนเนื้อหาหน่วยบ้านแสนสุขกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปคุณน้ำมีกิจกรรมสนุกสนุกให้เด็กๆทำนะคะ อ่าเด็กๆดูนี่ค่ะ อะไรเอ่ย บ้านกระดาษใช่ไหมคะ สวยไหมคะ อ่านี่ด้วยค่ะ สวยไหมคะ ถ้าสวยเด็กๆอยากทำไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากทำเดี๋ยวคุณครูน้ำจะสอนพับนะคะ พับง่ายๆค่ะไม่ยากค่ะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ กระดาษสีนะคะ กระดาษสีขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ถ้าเด็กๆอยากได้ บ้านหลังใหญ่ก็เอาใหญ่หน่อยนะคะ ตัดกระดาษนะคะ ขนาดของกระดาษแล้วแต่ความต้องการของเรานะคะ แต่ต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ ด้าน กว้าง ยาวต้องเท่ากันค่ะ เท่ากันทั้งหมดทั้งสี่ด้านลูก อันนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อันนี้คือถ้าได้ขนาดนี้ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่หน่อยนะคะ ต่อไปถ้าเราไม่อยากได้บ้านหลังใหญ่สักเท่าไหร่ เราก็เอาหลังเล็กลงกว่านี้นะคะอ่าอันนี้นะคะ ก็ขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันนะคะ นี่กว้าง ยาว กว้าง ยาวนะคะ ทุกด้านเท่ากันหมดนะคะ ความกว้างความยาวนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สีอะไรก็ได้นะคะ เด็กๆ ถ้ามีกระดาษที่บ้านนะคะ สีอะไรก็ได้ ถ้าเด็กๆไม่มีกระดาษสีเด็กๆก็สามารถใช้กระดาษขาวก็ได้นะคะ เป็นกระดาษอ่อนนะคะ หรือกระดาษ เอ สี่ นะคะ พับได้นะคะ อยากพับแล้วใช่ไหมคะ อยากพับแล้วมาลงมือกันเลย ไปกันเลยค่ะ Let's go ตอนที่หนึ่งนะคะ เราพับกระดาษนะคะ แบ่งเป็นสองทบนะคะ พับแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดให้มันเรียบๆนะคะ อพอเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อ้ากระดาษออกอย่างนี้นะคะ เด็กๆเห็นเส้นกลางไหมคะ ถ้าเห็นแล้วก็พับกระดาษอ่านะคะ ให้ไปตรง ตรงที่เส้นกลางนะคะรีดให้เรียบเหมือนเดิมนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะทำเหมือนกันนะคะ อ่านะคะแล้วก็รีดให้เรียบนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากลับด้านนะคะ พับกระดาษนะคะ เป็นสองทบเหมือนเดิมนะคะ จับให้มันเท่าๆกันนะคะ แล้วก็รีดให้เรียบๆนะคะ รีดให้เรียบๆนะคะ เหมือนเดิมนะคะ รีดให้เรียบๆอ่า พอเรียบแล้วนะคะ เราก็อ้ากระดาษออกนะคะ เราจะเห็นเส้นกลางตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พับมุมอีกด้านหนึ่งมาตรงเส้นกลางนะคะ ให้ตรงเส้นกลางพอดีแล้วก็รีดอีกเหมือนเดิมนะคะ รีดให้เรียบๆอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะคะ พับนะคะ มามันถึงเส้นกลางนะคะ แล้วก็รีดให้เรียบๆนะคะ พอมันเรียบทั้งสองด้านแล้วนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราจะมาทำนะคะ หลังคาบ้านกันนะคะ โดยที่เด็กๆใช้นิ้วมือนะคะ นิ้วชี้นะคะ ที่เราถนัดนะคะ แหย่เข้าไปนะคะ อ้าออกมาจะได้หลังคาบ้านนะคะ ข้างหนึ่งแล้ว แต่ต้องรีบเรียบเรียบนะคะ อ่า ได้ข้างหนึ่งแล้ว เรามาทำอีกหลังคาอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ใช้นิ้วชี้เรานะคะ แหย่เข้าไปนะคะ เพื่อให้มันอ้านะคะ เปิดออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็รีดนะคะ ได้แล้วนะคะ หลังคาบ้าน เรากลับด้านนะคะ กลับด้านแบบนี้นะคะ ได้บ้านน้อยสีชมพู เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาวาดต่อเติมประตูบ้านนะคะ เดี๋ยวครูน้ำจะใส่ประตูบ้านตรงนี้นะคะ นะคะ ประตูบ้าน อ่า นี่คือลูกบิดนะคะ ได้ประตูแล้วต่อไปทำหน้าต่างนะคะ หน้าต่างนะคะ อ่า นี้นะคะ หน้าต่างนะคะ หน้าต่างบ้านปิดไปเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านน้อยสีชมพูนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อ่า เด็กๆนะคะ ไปพับต่อตามที่คุณครูน้ำสอนนะคะอ่านะคะ เป็นยังไงคะ บ้านน้อยที่คุณครูน้ำสอนพับตะกี้นะคะ คุณครูน้ำฝากให้เด็กๆนะคะ ไปพับบ้านน้อยสีชมพูหรือสีอะไรก็ได้นะคะ มาให้คุณครูน้ำดูคนละหนึ่งหลังนะคะ หรือใครเก่งมากก็พับสองหลังก็ได้นะคะ แล้วก็อัดวิดีโอส่งมาให้คุณครูน้ำดูด้วยนะคะ คุณน้ำจะรอดูอยู่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ กิ้วกิ้ว บ๊ายบาย